ขอไปตามผมมี20
เค็มแน่
ลืมครับ
โอ้พี่ตามมาเกิน
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ FC นะครับ เข้าสู่ channel เด็กตกปลา โอ้เล่นอยู่นั่นแหละเร็ว
แป๊บนึงไปตาม
ปลากระดี่ที่ทอดแห่มาเน่าแล้วมั้งเนี่ย
พี่ตาม
โอ้
ไปแล้ว
A few moments later.
จากที่คลิปที่แล้วเราไปหาปลามาใช่ไหม
นะครับ
ก็ตอนนี้เรามาพักแล้วไปกินน้ำแล้วใช่ไหม
นะครับ
โอเคเดี๋ยวเราเอาปลามาทำอาหารกันแต่ว่าเราต้องออกไปซื้อของเลยใช่ไหม คลิปปกติทั่วๆไปอ่ะมันธรรมดาไป คลิปเนี้ยขอแบบทาหน้าไปซื้อของดีกว่า
โอ้ no yo
หนูขอใช้สิทธิ์ในฐานะแผล
ใช่ ใช่คลิปที่แล้วหมิวทำงานหนักมากนะ ที่เหลือเอาน้อยออกกัน3 คน
ไม่ออกดีกว่า
ไม่เอา3 คน3 สีดีแล้ว พอดีเป๊ะ
กูรู้เรื่องเลย
ขอเชิญสีหน่อย นี่ครับ แผนกทำปลา ฟาบทำไปอย่างนี้แล้วก็ล้างอีกทีหนึ่งใช่ไหม
ใช่ครับ
กลางแดดกันเลยครับ และนี่นะครับก็คือโฉมหน้าของ2 คนที่ต้องไปซื้อของครับ
ดูเอาครับ
<laughs> รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกกลิ่นไม่ค่อยดี
กลิ่นไม่ค่อยดีทำไมอะเหม็นนะ
มันกลิ่นมันหอมๆแต่พอดมๆไปมันก็
<laughs> เวียนหัว <laughs> นี่แหละเวลาเขาเล่นงิ้วเล่นอะไรเขาทำแบบนี้แหละ
ผมไม่ไปเล่น
นะ
โอ้โหผมไม่อยากเล่นเลย
ก็เดี๋ยว 2 คนนี้ไปนะแล้วก็ให้น้องแม็กเป็นตากล้องเฮ้ยตากล้องนี้ต้องทาขาวไหม
ไม่ครับ
ไม่เหรอ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
โอ้ผมยังเท่เลยอ่ะ
ครับ
ขาวขึ้นเยอะเลยเนี่ยอ่ะไป
มาแล้วครับถึงแล้วครับไป
ไปซื้อของอะ
ซื้อพริกก่อน ซื้อพริกก่อนเลย
ซื้อพริกแล้วก็ซื้ออะไรนะ
ไม่รู้อะเยอะแยะข้าวคั่วเลยไหมครับ
ซื้อน้ำมัน พริกแล้วก็น้ำมันนะเขาก็
ข้าวคั่วเลย
เอ้ย
ข้าวคั่วนี่ไอ้แม็กนี่ทีก็
เออพริกมี
ฮะ
พริกมี
เอาอย่างเงี้ยข้าวคั่ว
เออแล้วก็น้ำมัน
ไอ้ น้ำมันไอ้
เออ2 ขวดเออไปเพื่อ โอ้ วันนี้หน้าขาวหล่อเป็นพิเศษ
แล้วก็ไปน้ำประจัย
วันนี้ข่าวไป
เออ
เอาอะไรทาว่ามันจะติดดีดี
ที่เข้าทางงิ้วครับ
ที่เล่นงิ้วครับ
ใครเล่นงิ้วล่ะ
ว่าอะไร
ฉีก
เดี๋ยวนี้ก็เหนียวอีกนะ
เออน้ำประจาย เราเปลี่ยนร้านกันแล้วนะครับ
เจ้าของร้านตกใจ
เจ้าของร้านตกใจนะครับ ฐานะงิ้วครับ
สุดยอดครับ
ไอ้ครีมยังดี
นี่ครับเขากำลังตักข้าวเหนียวอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันร้านที่3 กันเลยครับ
เราจะล้างออกไหมเนี่ย
เสิร์ฟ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  ผลไม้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 
มาโฮโฮ
หืมเบิ้ง มีเกือบทุกอย่างครับ ผักนะครับเกือบทุกอย่าง
20พอดีครับ
เห็นดิปะ
ไปเหรอไปบอกกัน
โอเคครับปลาทั้งหมดนะครับอยู่ในนี้นะโอ้โหแค่นี้เองเหรอ แล้วยังไงต่ออันนี้ปลาที่เราทำเสร็จแล้ว
นะคะ
ฮะ
นะคะ
ถามว่าแล้วทำยังไงต่อใช่ค่ะใช่ค่ะรู้นะ
อ๋อ <laughs> เบอร์
หมักไหม
มาค่ะ
หมักด้วย
มา
โอเคใส่
ใส่เลยน้ำปลา
ขวดหนึ่งนะ
เฮ้ย
อะไร
ตกใจ <laughs> มาตอนไหนเนี่ย อะโถนึกว่าใครมาเล่นอะไรทีนะ เหมือนอะไร
น้องงอนเลยอุ้มโอเลยอุ้มต้องอุ้มด้วยอุ้มโออ๋อ
อุ้มอีกแล้ว
ขอไปตามอยู่นี่20
เค็มแน่
ลืมครับ
อันนี้คือใส่เกียร์เหรอ
เกลือ
อ๋อเกลือนะ
ว้าว
เพราะว่าใส่เยอะไหม
ไม่เยอะ ครับผม
สไตล์หมิวครับไม่ต้องกลัวปลาเน่าเลยครับ
ครับ
ใส่เกลือนี่เก็บได้หลายวันแน่นอน
กินขนาดนี้
ฮะ
เค็ม
เฮ้ยลองชิมก่อน
เปรี้ยว เออคิด
เปรี้ยว
ไม่เอาไม่
แต่นิดนึงมันต้องเป็นจัง
อันนี้เมนูอะไร
เมนูปลาทอดครับ
ปลากระดี่ทอด
ปลากระดีทอดกรอบ
แก้วครับ
มีน้ำจิ้มด้วยเหรอไหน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 
ใช่ครับ นี่ครับ
อ๋อเรียบร้อยนะข้าวเหนียวเรานึ่งเสร็จแล้วใช่ไหม
นะคะ
ไปซื้อมาครับ
อ๋อ
ถ้าพี่อ่ะ
แล้วเดี๋ยวก็ทอดเลยเฮ้ยเมื่อกี้เห็นน้องแดนมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ถ้าพี่อ่ะ ถ้าพี่อ่ะ
ไปไหนแล้วไม่รู้ เอายังไงยังไง ยังไงครับน้ำมันเดือดแล้ว
มา ผมเอง
ไม่ได้ไปถือมาให้เอาเงินน้ำด้วย
ยังตกลงกันไม่ได้ครับปลาเยอะจัดนะ
ไม่เอา
อ้า
ไปแรง
วโอ้โห
ตั้งหลักก่อนครับ
อร่อยแน่นอน
เออปลากระดี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย
เอาหน้าเธอไปทำอะไรกันมา
เผ็ดนะครับ
กระทะเดียวหมดเลยมั้งเนี่ย
หมดเลยครับ
หมดไหมนะ
หมดครับ
หมดครับหมดครับ
แจ๋วเลย กว่าจะหากันมาได้กว่าจะทอดแหได้ทีละตัวสองตัวนะ นี่
พี่ตั้มท้าหนูไหม
ครับ
เพราะแห่ตัวละ10 บาท เอาปะ หนูมาคำท้าตรงนี้
เงา หิน
ครับ
โอ้โหหน้าเรา เทกันเยอะเลยนะ
เปรี้ยวเปรี้ยวแค่นั้นเลยครับ
อ๋อ
เบ้เมื่อกี้เบ้
น้องบอดเบรก
ดูครับไฟแรงๆเลยครับผม
ไม่กล้องมาเลยเป็นไง
เฮ้ย
ตลาดหน้าอาทิตย์ไหนเรา
สุกยังแม็ก
โอ้โจจ้า
ลุกแล้วครับ
ตกใจ
เหลืองแล้วค่ะ
ชี้ตกใจยังเลย
ลุกแล้วครับ
ไหน โอ้โห อุ้ยนี่ถ้า จานละ10 บาทนี่ลุงไม่ซื้อเนี่ย
ทำไม
โอ้
เยอะเกิน
แต่ว่าแต่ลุงไม่ซื้อเลยคนทอดก็ไม่ทอดจาน10 บาททอดปลาหนึ่งได้จานหนึ่ง
ทอดแหเหรอ
ไปเลย
อ้าวบ้านนอก
บ้านในโอ้นึกว่าเสียงแบบแรง
อันนี้แรงนะ
ครับขึ้นโต๊ะครับขึ้นโต๊ะ
ส่วนอยู่ตรง
เฮ้ยใส่มันต้องเยอะมากนะเฮ้ย
น้ำจิ้มครับน้ำจิ้มครับต้องมีข้าวคั่ว
เยอะเยอะเตอะเตอะเตอะ
มันจะนัวนัวหอมหอม
เตอะเลยเตอะ พอยังแม็ก
พร้อมแล้วคน
บวกกับปลากระด
แก้วีใคร
อะไรอะฮะ ดูครับทอดจนก้างเกิ้งนี่
เอาของใครเนี่ย
กรอบหมดเลยครับ
น้ำใครอ่ะนี่อยู่น้ำใครเนี่ย
เอาวะคิดถึงอะไร
อ่ะให้ชิมกันคนละหนึ่งชิ้น
โอ้ no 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 มาละมาละโอ้
อะไร <laughs> ของแท้ครับ ปลาทอดน้องหมิวของแท้ครับต้อง
เข้ม
<laughs> ดูครับขึ้นตาขึ้นตาขึ้นตา
ก็หลังมือยัง
อร่อยทุกคนหิวข้าวเลย
หิวไหม
อยากทุกคนอิ่ม
เป็นปลาที่อร่อยไหมล่ะเพราะว่าเรากว่าจะได้กันมาเนี่ยมันลำบากแล้วกว่าจะทำปลากว่าจะทาหน้าขาวไปซื้อของแล้วกว่าจะได้กินนะ เป็นไงมั่งปลาฝีมือการทำปลาของน้องเหว่าน้องหมิวฝีมือการหาปลาของน้องหมิว
สุดยอดครับ
ฝีมือการซื้อของของน้องสองคนนี้
สุดยอดครับ
ง้อตัวเล็กก็ได้กับตัวใหญ่
ปลากระดี่เหรอหรืออะไร
กระเดิดครับ
คือจะบอกว่ามันเป็นปลาที่แบบมันมีความมันนะเวลากัดไปอ่ะ มันมีความมันความหอมอยู่ในตัวเลยนะจะไม่เหมือนปลานิลหรือปลาอื่นๆเลยอ่ะแล้วเวลาเอามาทอดใส่เกลือนิดหน่อยอ่ะกินกับข้าวเหนียวน้ำจิ้มแจ่วอ่ะสุดยอดเลย FC ลองไปทำดูนะครับ จริงๆคลิปนี้เราเคยทำมาแล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่เป็นเมนูที่อร่อยจริงๆ วันนี้ก็เลยอ่ะลองทำอีกรอบหนึ่ง แล้วน้องโต้กลับไปแล้วใช่ไหม
ครับ
พอดีวันนี้น้องโต้เห็นบอกว่าต้องไปรับพี่อะไรที่ไหนไม่รู้นะเดี๋ยว FC ถามหานะครับก็น้องโต้กลับไปตั้งแต่ตอนทอดแหเสร็จละ
ครึ่งวัน
คนหาปลาแถวบ้านเราส่วนใหญ่ก็จะเป็นยิงปลา
ปลาช่อนชะโด
นะดักตะข่าย ซึ่งปลากระดงกระดี่มันไซส์เล็กไงมันก็ไม่ค่อยติดอยู่แล้วมันก็เลยเหลือมาถึงเรา เราเคยไหมแบบว่าจังหวะที่แบบเราย้อนดูคลิปเก่าๆเงี้ย แล้วเราแบบว่าย้อนดูคลิปกินหรือคลิปเที่ยวเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยจังหวะนั้นเรามีความสุขเราแบบรู้สึกยังไงบ้าง
เป็นครับ เป็นครับเป็นครับ
เป็นใช่ไหม
เป็นครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นคลิปกินหรือคลิปเที่ยว
เที่ยวครับ
โอ้โห เรานี่ชอบเที่ยวจริงๆเลยนะ เจองูนี่ขำตัวเองใช่ไหม
ตกเก้าอี้
ตกเก้าอี้นี่ล่าสุดเลย
แล้วคนหาแล้วตกเก้าอี้อ่ะ
อันหนึ่ง ที่เบ็ดหล่นน้ำอ่ะแล้วหนูก็อันนี้กระโดดอ่ะ
อ๋อที่ตาเหลือกว่ะ
อืม
ทำไมเราทริปที่เจองูครับ กับพี่อยู่สองคนอ่ะ ที่วิ่งหนีกันสองคนนะ
อยากยิงอ่ะ
โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ FC อยากให้เราทำอะไรทำเมนูอะไรนะ อร่อยจริงครับ FC ถึงอาจจะเค็มไปหน่อย รสชาติน้ำจิ้มแย่ไปนิดนึงข้าวเหนียวติดมือนะ แต่ก็โดยรวมๆแล้วก็
มีเสน่ห์
นั่นแหละตามนั้น โอเค คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบาย